หนึ่งในแม่ไม้มวยไทย ศอกคืออาวุธหลักที่สามารถล้มและเรียกเลือดจากคู่ต่อสู้ได้ทุกวินาที หากมีใครสามารถใช้อาวุธศอกได้อย่างช่ำชอง หนึ่งในนั้นก็คือเมืองไทย พี.เค.แสนชัยมวยไทยยิม เจ้าของฉายา ขุนศอกผีดิบ นักมวยแม่เหล็กของวงการมวยไทย ที่เข้าไปนั่งอยู่ในใจมหาชน คนรักศิลปะการต่อสู้เมืองไทยชื่อจริงธนูศิลป์ เจริญดี ที่นายสมัยเจริญดี บิดาเป็นคนตั้งให้ แม้จะไม่มีความรู้เรื่องมวยและไม่เคยเป็นนักมวยหรือครูมวยมาก่อน แต่ด้วยใจรักจึงให้ลูกชายฝึกมวย พร้อมตั้งค่ายศิษย์ศรพิชัยไว้ในอาณาบริเวณบ้าน เพื่อให้ลูกชายธนูศิลป์และศรชัยได้ฝึกซ้อมมวยยอดมวยเมืองหนองกี่มีพี่ชายเป็นไอดอล ตั้งแต่เขาจำความได้ก็เห็นพี่ชายเป็นนักมวย ใช้ชื่อก้าวแดงใหญ่สุรพิษฟาร์ม หรือศรพิชัยสอทองประภา สร้างชื่อเสียงให้ครอบครัวเป็นที่เชิดหน้าชูตา ในฐานะแชมป์มวยรอบพัทยาซุปเปอร์ยักษ์ของช่อง3สนามมวยเวทีสยามอ้อมน้อยโดยเพราะความอยากประสบความสำเร็จเหมือนพี่ชาย และต้องการช่วยเหลือครอบครัว เด็กชายธนูศิลป์ในวันนั้นจึงซุ่มฝึกซ้อมมวยอยู่ในค่ายของครอบครัว และขึ้นสังเวียนครั้งแรกเมื่ออายุประมาณ 7 ขวบ ในงานบุญที่วัดเย้ยปราสาท ซึ่งอยู่ในละแวกบ้านที่บุรีรัมย์ โดยใช้ชื่อนักมวยว่าเมืองไทยศิษย์ศรพิชัย ผลการแข่งขันครั้งแรกไม่เป็นอย่างหวังเขาเดินลงจากเวทีพร้อมกับความพ่ายแพ้รับค่าตัว 150 บาท นักมวยหนุ่มจากเมืองหนองกี่ได้เปลี่ยนมาใช้สังกัดส.บุญเยี่ยมพร้อมเลื่อนชั้นขึ้นไปชกในสนามมวยระดับมาตรฐานของประเทศอย่างสนามมวยเวทีลุมพินีและสนามมวยช่องเจ็ดสีที่เป็นช่องมวยทีวีโด่งดังไปทุกตรอกซอกซอย ด้วยสไตล์การชกเดินหน้าบุกไม่กลัวใครทำให้เมืองไทยเป็นที่ชื่นชอบของบรรดาแฟนมวยถึงกับมีคนตั้งฉายาให้กับเขาว่าไอ้หนูสู้ไม่ถอยไอ้หนูไม่ยอมใครและไอ้หนุ่มหน้าเดียว โดยฉายาหลังนี้มาจากบุคลิกที่เป็นคนนิ่งเก็บอาการเก่งไม่ว่าจะดีใจเสียใจหรือเจ็บปวดสีหน้าแววตาดูไม่แตกต่าง ด้วยความนิ่งราวไร้ความรู้สึกในที่สุดก็เป็นที่มาของฉายาขุนศอกผีดิบหรือที่เราเรียกกันว่าเอลโบซอมบี้
โอ้ยนี่แหละครับ อย่างนี้นี่ต้องบอกว่าหลับกลางอากาศครับ เพราะว่าขาเนี่ยลอยเลยนะครับ
ทักษิณเล็กต้องทำอะไรสักอย่างแล้วครับปล่อยแบบนี้อ้าวแม่ยังไม่ทันทำอะไรโดนศอกอีกแล้วโอ้ยกเดิม
โอ้โห
ยก3ครับ
หนังม้วนเก่าครับ
ดูครับโอ้โหปักเข้าไปเลยนี่ลูกเก่งของเมืองไทยเลยนะครับแบบนี้ครับ
โอ้โห ดูสีหน้าครับ นี่ดีใจแล้วนะครับ
โอ้เจ้าเต้ครับเมืองไทย
ชีวิตเหมือนจะลงตัวแต่เมื่อปีพุทธศักราช 2554 เกิดมหาอุทกภัยน้ำท่วมกรุงเทพครั้งใหญ่ส่งผลกระทบไปถึงบ้านพักนักมวยในค่ายส.บุญเยี่ยมทำให้เมืองไทยและครอบครัวต้องอพยพออกจากพื้นที่และกลับไปพักอาศัยอยู่ที่บ้านที่อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์ ภายใต้ความวุ่นวายในช่วงนั้นก็ยังมีเรื่องดีเข้ามาในชีวิตเมื่อเมืองไทยได้รู้จักกับภรรยาในปัจจุบันอย่างน้องนัท ณัฐมนรองสุพรรณเมื่อครั้งไปเที่ยวงานประจำปีเทศกาลกินไก่ของหนองกี่แต่ยังไม่ทิ้งมวยขยันฝึกซ้อมและขึ้นชก จนกระทั่งเสี่ยแขกสมชายเทศรุ่งเรืองเห็นฟอร์มและเกิดความสนใจจึงติดต่อให้เปลี่ยนมาใช้สีเสื้อใหม่ในนามค่าย พี.เค.แสนชัยมวยไทยยิมเมื่อปี 2557 ความฝันของเมืองไทยกับการเป็นมวยเงินแสนจึงเริ่มต้นณบัดนั้น กว่า 5 ปีในค่าย พี.เค.แสนชัยมวยไทยได้รับการเทรนอย่างมีมาตรฐานเขาสร้างผลงานชนะน็อกคู่ต่อสู้ด้วยอาวุธศอกที่ถนัดจนเป็นที่ประจักษ์ทำให้คว้าเข็มขัดแชมป์และรางวัลอย่างมากมาย ทั้งสนามมวยเวทีช่องเจ็ดสีรุ่น 130 ปอนด์แชมป์ประเทศไทยรุ่น 130 ปอนด์ รางวัลนักมวยผู้ใช้อาวุธมวยไทยยอดเยี่ยมจากชมรมสื่อสร้างสรรค์กีฬามวยแห่งประเทศไทยหรือสมท.ปี 2559 และรางวัลรองนักมวยไทยดีเด่นการกีฬาแห่งประเทศไทยในปีเดียวกัน นอกจากนั้นยังได้รับรางวัลคู่มวยไทยดุเดือดวันมวยไทยแห่งชาติในไฟท์ที่ชกกับกุหลาบดำสจ.เปียกอุทัยเมื่อวันที่ 5 มิถุนายน ปี 2561 อีกด้วย ปลายปี 2561 เมืองไทยเซ็นสัญญาเข้าเป็นนักกีฬาในวันแชมเปี้ยนชิพซึ่งเป็นองค์กรศิลปะการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลก เป็นความฝันของนักกีฬาการต่อสู้ไทยหลายคนที่อยากจะก้าวเข้ามาในองค์กรนี้แต่ไม่มีโอกาส เมื่อเมืองไทยได้โอกาสนี้แล้ว เขาจึงพยายามสร้างผลงานของตัวเองอย่างดีที่สุดด้วยการคว้าชัยถึง 3 ครั้งติดต่อกัน ปัจจุบันเมืองไทยในวัย 26 ปี เป็นหนึ่งในนักมวยไทยจำนวนไม่มากที่มีทรัพย์สินและเงินเก็บระดับ 7 หลัก แต่ที่ดีใจที่สุดก็คือการได้ฟื้นฟูค่ายมวยศิษย์ศรพิชัย ซึ่งเป็นสมบัติที่พ่อสร้างเอาไว้ให้ โดยมีพี่ชายซึ่งปัจจุบันเลิกชกมวยแล้ว เป็นผู้ช่วยดูแลและผลิตนักมวยดาวรุ่งรุ่นใหม่สู่เมืองกรุง พร้อมหาอาชีพเสริมเป็นพ่อค้าขายผักรองรับอนาคตเป็นนักชกฉายาขุนศอกผีดิบ ที่แฟนมวยไม่มีวันลืม